合体シフトオン。ダンプ、フォーミュラ、ジャイロ、ドーザー、マリン、ドリル、ショベル、ミキサー、クレーン、ジェット。アルティメットフォーメーション。
สวัสดีครับ คุณอยู่กับช่อง CH-xeeleng CH นะครับผมวันนี้มากับหุ่นขบวนการ 5 สีซูเปอร์เซนไตอีกแล้วครับผมวันนี้ขบวนการนักผจญภัยโบเคนเจอร์โกโนคงโกโนคง <laughs> เป็นเพลงติดหูมากนะฮะ ก็รีวิววันนี้ครับ ตามนี้เลยโบเคนเจอร์ 10 ตัวเลยนะครับผมวันนี้มาครบมากนะ มีแอ็กเซล่ามาด้วยนะ เดี๋ยวเราจะแบบทำให้คลิปนี้แบบอิ่มอกอิ่มใจแฟนๆโบเคนเจอร์แน่นอน เริ่มด้วยของสีแดงครับผมโกโกดัมนะฮะเบอร์1นะครับผมยานเนี่ยลักษณะมันจะเป็นแบบธีมรถตัก <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นแบบอุปกรณ์ไซต์ก่อสร้างอะไรประมาณนี้รถโม่อะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็จะมีบางอย่างเป็นแบบรถแข่งอะไรเงี้ยนะฮะโอเค อันนี้ของพระเอกครับรถดำนะมีจอบเหน็บอยู่แล้วฮะอันนี้เสียมเขาเรียกว่าเสียมหรือเปล่าอ่ะเออมันเหมือนเสียมนะฮะสักอย่างนะฮะนี่เบอร์1แบบนี้นะครับผม ก็ขับแว้นได้ครับแว้นแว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 นนะครับผมซิ่งได้เร็วมากนะเบอร์2ครับผม อันนี้เล็กเล็กลงมาเยอะนะฮะ อันนี้โกโกฟอร์มูล่านะครับผมแปลว่ารถแข่งนั่นเองนี่นี่นี่มีเลข2ตรงนี้นะครับผม ก็ ไม่มีอะไรครับ เป็นเหมือนรถแข่งนะฮะ ต่อมา3ครับผมโกโกโชเบลไม่ใช่โกโกไจโร่หรือไจโรนสักอย่างนะฮะนี่อันนี้เป็นเครื่องบินนะครับผมเครื่องบินมีรอยพอสมควรนะ เพราะอันนี้ก็มือ2เหมือนกันนะครับ นี่มันจะมีเลข3เลข3อยู่ไหนเออนี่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 เลข3อยู่ตรงนี้ฮะเลข3นี่เลข3เออจะปุ๊บ นี่เลข3เลข3มาลำที่4นะครับผมโกโกอะไรจำชื่อไม่ได้ฮะแต่ว่าไม่เป็นไรฮะถ้าจำชื่อไม่ได้ให้เรากดอย่างนี้ครับ
発進シフトオン。ドーザー。
โดเซอร์โดเซอร์ โดเซอร์โดเซอร์คือมือถือของโบเคนเจอร์เนี่ยมันจะบอกชื่อหุ่นด้วยนะฮะอันนี้ชื่อโดเซอร์นะครับผม เป็นรถตักดินรถตักอะไรสักอย่างนะฮะ ลูกเล่นไม่มีอะไรครับ ไปต่อครับเบอร์5ครับเป็นเรือดำน้ำนะฮะของกระทรวงกลาโหม <laughs> ว่าไปนะฮะเป็นเรือดำน้ำครับ ลูกเล่นไม่มีอะไรนะฮะนี่เบอร์5อยู่ตรงนี้นะครับเบอร์5ประหยัดไฟนะฮะต่อมาเบอร์6โกโก้ดริลนะฮะโกโก้ดริลนี่ นี่หมุนได้หมุนได้นี่นี่นี่ นะเป็นสว่านเป็นรถขุดดินนะฮะในการเจาะอุโมงค์ใช้ในการเจาะอุโมงค์อารมณ์ประมาณนั้นนะครับผม ต่อไปโกโก้โชเบลนะฮะโชเบล นี่เป็นรถเครนหรือเปล่ารถยกน่าจะเรียกรถยกมากกว่ารถตักสักชื่อหนึ่งอะนะฮะ นี่แบบนี้เลยนะครับ โดยลูกเล่นเขามีนิดนึงตรงที่ตักเนี่ยมันสามารถเขาสามารถแยกออกได้แบบนี้นะฮะแยกออกเพื่อยกเพื่อจับอะไรแบบนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ต่อมาเบอร์9ครับโกโก้เครนเรียกว่าเครนไหมอ่ะเดี๋ยวลองโทรเช็คครับเบอร์9
発進シフト
เครนนะ จริงๆด้วยเครนครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะฮะความเจ๋งคือมันสามารถดึงดูตั้งใจดูนะฮะ นี่เขาสามารถยกยืดออกได้ไม่จบแค่นั้นครับ เขาสามารถดึงนี่เป็นแบบเป็นเครนอ่ะแบบ เนี่ยแล้วก็ยกของหิ้วสิ่งของในไซต์งานอุตสาหไซต์งานก่อสร้างนะครับ นี่แบบนี้ได้นะฮะเฟี้ยวมากนะแล้วก็มีตรงเนี้ยก็เป็นเหมือนตะขอนะครับตะขอ แล้วเราก็สามารถหมุนตรงนี้ได้คล้ายๆเบ็ดตกปลานะ อันนี้เจ๋งมากเจ๋งมากเนี่ย เดี๋ยวครับหมุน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  นี่แล้วมันก็จะกลับขึ้นไปเหมือนเราแบบเป็นเบ็ดตกปลานะครับเจ๋งมากนะโกโก้เครนครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนี่ เฟี้ยวมากโกโก้เครนสุดท้ายบินมาเลยครับผมโกโก้เจตโตนะฮะเจตโตนะฮะ นี่แบบนี้เลยนะครับ เฟี้ยวมากเฟี้ยวมาก ลูกเล่นไม่มีอะไรเยอะครับผมข้างล่างก็จะประมาณนี้นะฮะก็เป็นเครื่องบินขับได้ เนี่ยก็เป็นเครื่องบินไม่มีอะไรก่อนต่อเป็นหุ่นฮะเราขอทำให้มันเป็นขบวนพาเหรดก่อนนะฮะเราก็ทำการ พับแล้วก็ทำการซุก <laughs> ไว้ใน สีแดงนะฮะเพราะว่ารถแดงเนี่ยคันใหญ่มากนะฮะก็เนี่ยใส่ลงไปในเนี่ยนะครับ ฟึบโอเคแล้วก็เอาคันดำมานะฮะแล้วก็ดึง โยกนี่ตรงนี้มันจะมีตำแหน่งแบบให้ต่อกับตะขอนะฮะแล้วก็พับด้านหน้าเขาออกมาตรงเนี้ยในเรื่องเนี่ยมันจะเป็นแบบที่ยิงปืนมันจะมีกระสุนปืนยิงออกมาจากตรงนี้ได้นะฮะซึ่งแน่นอนว่าของเล่นยิงปืนไม่ได้นะฮะ ต่อเข้าไปแบบนี้เลย ฟรึบ วางไว้แล้วอันเนี้ยเป็นเศษเหรอเปล่าครับผมอันนี้สามารถเอามาวางตรงนี้ได้เห็นไหมมันจะมีที่วางเป็นแท่นอยู่นะฮะแล้วก็ประกบลงไป เรียบร้อยให้แบบนี้เลยนะฮะก็จะยกขึ้น นี่ก็เป็นขบวนพาเหรดแบบนี้ได้นะฮะนี่ ก็เป็นกิมมิคเล็กๆนะเจ๋งดีนะครับผม เหมือนแบบเป็นรถลากรถรางอะไรเงี้ยเฟี้ยวดีครับสั่งรวมร่าง
合体シフトオン。ダンプ、フォーミュラ、ダイロ、ドーザー、マリン。冒険フォーメーション。
เรามารวมร่างกันเลยนะครับผมหุ่นหลักของเรื่องนี้คือไดโบเคนนะฮะเดี๋ยวจะมาทำเป็นไดโบเคนกันอันดับแรกครับเอาจอบเอาเสียมออกก่อนนะฮะ ชึบนี่หลังจากนั้นครับทำการหักขาเข้าออกมา ตึงตึงตึง ตึง แบบนี้ครับแบบนี้แล้วก็ พับเขาเข้าไป ดึง หน้าเข่าเขาออกมาครับ หลังจากนั้นดึงตรงนี้ออกนะครับนี่หัวเขาจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ยกขึ้นยกขึ้น นี่ กดลงมา หัวเขาออกมาแล้วนะครับผม หลังจากนั้นหันไปด้านนี้ครับหมุนหน้าเขาออกมาหลังจากนั้นเอาแขนสองข้างครับนี่มารินดึงมือออกใส่เข้าไป แล้วก็ของสีเหลืองรถตักนะฮะอันนี้เฟี้ยวนิดนึงนะฮะแยกออกไปสองฝั่งนี่มันจะมีมือซ่อนอยู่ข้างในนะฮะ ดึงมือออกมา แล้วก็นี่ใส่เข้าไป ต่อมาครับผมโกโก้ฟอร์มูล่าสีดำนะฮะง่ายๆเลยอันนี้พับครึ่ง พับครึ่งเป็นหน้าอกของหุ่นยนต์นะครับ ใส่เข้าไป หมุนด้านหลังฮะเอาเครื่องบินมาครับดึงแยกออกนะฮะแล้วก็ พับตรงนี้แล้วก็ติดเข้าไปครับ หลังจากนั้นใส่หมวกนะครับผมนี่ฟรึบฟรึบ เรียบร้อยครับไดโบเคน หลังจากนั้นเอาอาวุธมานะครับผมจอบจอบเสียมเสียมนะฮะสามารถใส่เป็นอาวุธได้ มือข้างละมือนะฮะอย่างละมือนี่แบบนี้เลยนะฮะก็จะเป็นอาวุธได้เหมือนกันนะครับผมก็ถือจอบถือเสียมนะครับผมเป็นหุ่นยนต์ทำไร่ทำนานะฮะหรือว่าเอ้ยนี่มันต้องทำอย่างนี้สิแบบนี้แบบนี้ นี่ถือจอบถือเสียมหรือว่าเราจะเปลี่ยนให้มันเป็นดาบก็ได้นะฮะนี่เอาจอบเอาเสียมมาต่อกันนะฮะแล้วก็ใส่เข้าไปฟรึบเรียบร้อยเป็นดาบโบเคนนะครับผม นะก็จะเป็นไดโบเคนที่สมบูรณ์นะฮะมีดาบ ก็ถือว่าค่อนข้างเจ๋งนะสำหรับธีมนะครับธีมมันจะมีความไซต์ก่อสร้างแล้วก็เปลี่ยนของในไซต์ก่อสร้างมาเป็นดาบได้นะฮะ โดยรวมถือว่าไม่ค่อยสวยอะไรขนาดนั้นนะสำหรับหุ่นร่างแรกนะฮะไดโบเคนไม่ค่อยสวยขนาดนั้นนะฮะสัดส่วนอ่ะค่อนข้างสมส่วนครับแต่ว่า ไม่ได้เท่อะไรขนาดนั้นถ้าเทียบกับ อาบาเรนโอมาจิคิงอะไรเงี้ยกาโอคิงอะไรเงี้ยอันนี้ดูเบเบไปเลยนะฮะเป็นหุ่นหลักที่ไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นแต่ว่าหุ่นร่างถัดๆไปก็ค่อนข้างสวยขึ้นมาเลยครับต่อไปเราจะมาติดอาวุธกันนะฮะเราก็จะเอาโกโกดริลนี่สีสว่านสีส้มใส่เข้าไปนะก็ดึงแขนออกนะครับผมในนี้เป็นในเรื่องจำได้ว่ามันเป็นยานที่ค่อนข้างแบบมีพลังเยอะมากอะไรประมาณนี้นะฮะ ใส่เข้าไป นี่แบบนี้เลยนะฮะไดโบเคนดริล ก็ สวยดีนะก็ดูดีกว่าเพราะว่าอันนี้แขนมันเล็กนิดเดียวอ่ะพอเพิ่มขนาดแขนเข้าไปก็ ดูเท่ขึ้นนะครับผมสีส้มก็แบบ ดูเด่นเป็นสง่าดีนะฮะต่อไปครับผม ก็เอา โชเวลใส่เข้าไปโชเวลเราจำได้ว่ามันต้องใส่ข้างนี้นะ หรือเปล่านะฮะ แบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็เอาสีเหลืองติดไว้นะจริงๆจะยังไงก็ได้นะสลับซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับเรื่องนี้ ของเล่นไม่ได้ fix เลยนะฮะนี่ แบบนี้เลยสวยๆนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็น ไดโบเคน drill and shovel ก็ได้นะฮะ เนี่ย เริ่มแบบเริ่มมีเสน่ห์ขึ้นมาแล้วนะฮะ คือในยุคนั้นเนี่ยของเล่นเรื่องนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเจ๋งนะ ขายดีขายดีขายดีกว่าเกคิเรนเจอร์ด้วยซ้ำมานะครับผม ต่อไป ดึงเขาออกแบบนี้ครับ แล้วก็ยกอันนี้ออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปนะฮะ หลังจากนั้นดึงหน้าเขาขึ้นฟรึบนี่แบบนี้เลยนะฮะ ก็ติดเข้าไป ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูไม่ค่อยเท่เลยเพราะว่ามันดูแบบป่องๆใช่ไหมแน่นอนครับว่า drill มันสามารถแยกได้นะครับ ขั้นตอนการแยกครับผมเอาตรงโม่โม่ตรงตัวโม่เข้ามาฮะแล้วดึงตัวนี้ออกดึงออก เฮ้ยจุ๊บนี่แบบนี้เลยนะฮะปืนใหญ่เอาไว้ยิงศัตรูอารมณ์ประมาณนี้อุ้ยล่วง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 หรือจะเอา shovel มาใส่ก็กลายเป็น สุดยอดแขนจับแล้วก็มีที่ยิงกัมมันตภาพรังสี แล้วแต่เลยนะ ก็เป็นความสนุกของหุ่นเซนไตเนาะแขนซ้ายเปลี่ยนเป็นแขนขวาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะครับ ต่อมาโกโกเครนนะครับผมอันนี้เจ๋งมากๆนะ อย่างที่บอกว่าตรงนี้มันสามารถยืดออกแล้วไปห้อยตร่องตองแต่งเหมือนเบ็ดตกปลาได้นะฮะ อันนี้หมุนออกนะครับ หมุนออกมาอยู่ลักษณะนี้นะ แล้วก็ตรงหัวครับ กดขึ้นมากดกดแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วก็ติดเข้าไป นี่ตรงนี้ก็จะเป็น จะมองว่าเป็นมือเป็นตะขอเหมือนกัปตันฮุกก็ได้นะ นี่แบบนี้เป็นเหมือนกัปตันฮุกก็ได้ หรือครับหรือจะแบบยื่นออกมาห้อยตรองตองแต่ง <laughs> แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะเฟี้ยวเหมือนแบบหุ่นยนต์เล่นโยโย่อะไรประมาณนี้นะ หรือจะติดคู่ครับผมมี นี่มีปืนแล้วก็มีโยโย่ <laughs> เป็นอาวุธอีกอันหนึ่งนะฮะแบบนี้ก็ได้ครับแล้วแต่ชอบเลยนะ แล้วแต่จะ mix ดูจากด้านข้างก็เฟี้ยวดีเหมือนกันนะฮะนี่ห้อยตรองตองแต่งนะฮะจริงๆมันยืดได้อีกนะ แต่ว่ากลัวมันแบบกลัวมันถึงพื้นนะครับ ต่อไปคือความเจ๋งแบบที่สุดแบบหนึ่งเดียวในจักรวาลของหุ่นยนต์เรื่องนี้นั่นก็คือมันสามารถเอามาต่อเป็นแขน2ท่อนได้นะฮะคือตรงนี้เห็นไหมมันจะมีจุกๆเนี่ยเอาไปต่อกับแบบนี้ได้อีกหนึ่งชั้นนะฮะแล้วก็ใส่เข้าไป แบบนี้ก็ได้นะ หรือจะเอาโกโก้เครนนะครับผมตรงเครนเนี่ยก็มีจุกตรงนี้เหมือนกันนะฮะก็อันนี้ก็เอาไปติดไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็เอาส่วนเนี้ยส่วน shovel เนี่ยมาติดตรงปลายตรงเนี้ยครับเห็นไหมเห็นไหม ต่อเขาดิอีก เนี่ยกลายเป็นหุ่นยนต์แบบกล้ามบึกขึ้นมาเลยนะครับผมดูดิดูดิดูดิคือมี2ข้อต่อนะปกติแขนหุ่นเซนไตจะมีได้แค่แขน1ชิ้นแล้วต่อเป็น1แขนนะฮะอันนี้เป็นแขนแบบ2ข้อต่อนะฮะคือ1ชิ้น2ชิ้น1ชิ้น2ชิ้นนะฮะ เฮ้ยเจ๋งมากนะแต่ว่ามันโคลงเคลงนิดนึงนะเพราะว่าแขนมันหนักมากนะครับแต่หัวมันเล็ก นี่เฟี้ยวมากๆนะฮะนี่เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับคือมันเล่นได้ค่อนข้างหลากหลายมากนะหุ่นเรื่องนี้นะครับแต่ว่าเอาแขน2ท่อนมาเล่นกับไดโบเคนอาจจะไม่เหมาะต้องเอามาเล่นกับเซเลนบิลเดอร์จะแบบฐานมันจะมั่นคงกว่าเนาะเนี่ย AR มันจะล้มอย่างเดียวเลยมาละอันนี้หุ่นไซเลนบิลเดอร์นะฮะแล้วก็จะเอาแขนทั้งสองข้างเนี่ยติดเข้าไปต่อเข้าไป เป็นหุ่นแบบ ทรงพลังนะฮะนี่โอ้โหสุดยอดมากเลยนะหุ่นเรื่องนี้นี่คือดูถูกไม่ได้นะเห็นเป็นแบบรถตรงรถตักแต่ว่ามันเล่นได้แบบหลากหลายมากเลยนะครับผมไม่แพ้พวกแบบหุ่นกาโอเรนเจอร์เลยนะฮะสวยมากสวยมากแล้วก็ยืนได้มั่นคงนะเพราะหุ่นตัวนี้แบบฐานมันใหญ่อะนะครับผมซึ่ง Silent Builder เนี่ยคลิปต่อๆไปได้เจอกันแน่นอนต่อไปเราจะมารีวิวโกโกเจ็ตเบอร์10กันนะครับผมนี่โกโกเจ็ตเบอร์10นะฮะหุ่นโกโกเจ็ตเนี่ยเราสามารถเอาตรงรันเวย์ตรงเนี้ยครับเห็นรันเวย์ดำๆตรงนี้ไหม ดึงมาเป็นเหมือนกับที่วางของ something นะฮะเหมือนว่าเราเห็นในเน็ตอ่ะเขาเอามาวางพวกหุ่นตัวเล็กตัวน้อยอย่างอะไรอ่ะ มิกเซอร์อ่ะเอามิกเซอร์วางได้อยู่ได้ปะ <laughs> ไม่ได้เอา drill drill น่าจะวางได้อารมณ์ประมาณนี้นะครับผม นี่ เป็นไงเฮ้ยวางอยู่นะว่าไปนะเป็นแบบเครื่องบินปล่อยสว่านเครื่องบินบินบินแล้วก็แบบโยนระเบิดปล่อยสว่านตู้มลงมาอะไรประมาณนี้นะครับผมหรืออีกลูกเล่นหนึ่งไอ้ตรงเนี้ย ของ มันจะมีจุกๆนะฮะเราก็สามารถเอาตรงนี้ไปติดได้นะ เป็นแบบ สว่านกับเครื่องบินอะไรแบบนี้นะครับเฟี้ยวมากเฟี้ยวมากแล้วก็เครื่องบินติดกับแบบ เครื่องบินติดกับที่ยิงแบบปืนกัมมันตภาพรังสีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะนอกจากโกโกเจ็ตจะเป็นเครื่องบินแล้วมันก็ยังเป็นชิ้นส่วนหลักในการรวมร่างเป็นหุ่นยนต์ได้นะฮะนี่พับไอ้ตรงตะขอเมื่อสักครู่นะฮะมาไว้ตรงนี้นะครับผมไอ้เนี่ยก็ดึงออกมานะไอ้เนี่ยดึงออกมาไม่ได้ใช้ประโยชน์นะฮะแล้วก็พับปีกเขาเข้าไปฮะหักปีกปักษาครับผมเป็นคมแฝกนะฮะ หักปีกเข้าไป แบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงตรงนี้ออกมาฮะ มันจะกลายเป็นที่ต่อแขนนะฮะวางทิ้งไว้สักครู่ครับเอารถโม่สีของเรามานะฮะหลังจากนั้นทำการหักหน้าเขา หักหน้าเขาออกแบบนี้นะฮะ เขาก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นขาโกโกเครนก็เช่นกันนะครับผมหมุนตัวนี้ออกไปด้านหลังแบบนี้เลยแล้วก็หักหน้าเขาขึ้นมาจะปั๊บปั๊บนี่กลายเป็นส่วนขาอีกอันหนึ่งเรียบร้อยแล้วติดขาเข้าไปแบบนี้ อีกข้างหนึ่งครับ เรียบร้อยเป็นขาสองข้าง ดึงตรงนี้ออกก่อนก็ได้นะ เก็บไว้ก่อนแล้วก็ทำการติด สว่าน จะปุ๊บ เช่นกัน เปิดหน้าเขาขึ้นมา เรียบร้อยไดเทนเกนนะเป็นหุ่นยนต์5ตัวอีกอันนึงนะฮะของเรื่องนี้นะครับผมแต่แล้วว่ารูปร่างเนี่ยเอาไดโบเคนมาวางข้างๆแล้วว่าไดโบเคนก็ยังดูดีกว่านะครับผมอันนี้มันดูแบบมันดูตันๆแล้วก็ดูแบบว่ามันเน้นฟังก์ชันอ่ะมันไม่เน้นภาพลักษณ์อ่ะตัวเนี้ยนะครับผมซึ่งต่อไปเราจะเอา2ตัวนี้มารวมร่างกัน5กับ5รวมกันเป็น10นะฮะ ต่อไป1ถึง9มันจะรวมกันเป็น1นะครับผมมี1ถึง9แล้วก็1ถึง10นะฮะเอาดู1ถึง9ก่อนนะฮะเอาสีเหลืองมานะฮะแล้วก็เหน็บไว้ตรงนี้ครับซ่อนไว้ซุกไว้ซุกไว้ แบบนี้นะฮะเรือดำน้ำก็เช่นกันนะฮะเราจะทำการพับ <laughs> แล้วก็ซุกเขาไว้ในขาแบบนี้นะครับผมซุกไว้ แบบนี้ ซุกไว้ปลอดภัยสบายใจนะฮะ หมุนหน้าเขาออกมาครับมาแล้วต่อมาก็เอารถเครนมานะรถเครนนี่ทำได้หลายอย่างจริงนะเป็นแขนเป็นขาเป็นมือเป็นได้หมดเลยนะฮะแล้วก็ทำการยกตรงนี้เขาขึ้นมาครับผมเพื่อเป็นที่วางเท้า แบบนี้ แล้วก็หยิบไอ้เขียวมานะครับผมนี่เอียงเป็นหอเอ็นพิซซ่ารอแป๊บหนึ่งฮะเอ็นไปแป๊บหนึ่งฮะดึงออกนะฮะแล้วก็ยกนี่เป็นที่วางเท้าอีกข้างหนึ่งนะฮะ วางลงไป ฟึบเรียบร้อยได้ขาที่มั่นคง ต่อมาด้านหลังนะครับผมเอาสีดำนี่สีดำติดเข้าไป เอาหมวกไดโบเคนใส่คืนเครื่องบินเข้าไปครับแล้วก็พับหมวกขึ้นลักษณะนี้แล้วก็ติดไว้ นี่แบบนี้เลยต่อมาที่ด้านหน้าแขนใส่ แขนอีกข้างใส่ แล้วก็จำที่ยกอันนี้ได้ไหมฮะที่ยกของเครนนะฮะกางหน้าเขาออกนี่เป็นหมวกแบบนี้นะฮะอันนี้แหว่งนะแหว่งแบบว่าเผื่อทำตก <laughs> แล้วก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยครับผมซูเปอร์ไดโบเคน เน่แล้วว่ามันก็สวยขึ้นอยู่นะ แบบดูดีอ่ะคือเขามันเท่อะอะไรอะไรมันก็เลยเท่ตามนะครับผมแต่ว่าตรงหน้าอกเนี่ยมันจะเรียบๆไปนิดนึงนะฮะต้องหาอะไรมาใส่เพิ่มในร่างต่อไปนะฮะนอกนั้นก็ถือว่าสวยนะซูเปอร์ไดโบเคน คำสั่งรวมร่าง
合体シフトオン。ダンプ、フォーミュラ、ダイロ、ドーザー、マリン、ドリル、ショベル、ミキサー、クレーン、ジェット。アルティメットフォーメーション。
ต่อไปอันนี้1ถึง9 1ถึง10กำลังจะมานะครับผมดึงแขนเขาออกก่อนจริงๆ1ถึง10มันก็คล้ายๆเดิมแหละอันนี้เมื่อกี้ซูเปอร์ไดโบเคนต่อไปมันจะเป็น Ultimate ไดโบเคนนะฮะนี่เหนือกว่าซูเปอร์เข้าไปอีกนะครับผม ดึงเครื่องบินออกมา เอาหัวเครื่องบินออกกดตรงนี้ครับ จุ๊บนี่มันจะเด้งออกมาเลยนะฮะแล้วก็ดึงตรงนี้ออกอะจ้ะ ดึงตรงนี้ ต่อไปก็ทำการแนบครับแนบชิดเข้าไปในหุ่นยนต์ครับปึ๊บนี่แบบนี้ดึงตรงนี้เขาเข้ามาเป็นแบบ seat belt นะสายรัดสายรัดนะครับนี่ ติดแขนเจ้าเก่า เฮ้ยมันแทบจะเหมือนเดิมเลยใช่ฮะมันแทบจะเหมือนเดิมเลยแล้วก็เอาหน้าอกอันใหม่ใส่เข้าไปตรงกลางแบบนี้เลยครับนี่ หลังจากนั้นเอา เครื่องบินสีน้ำเงินนี่เห็นสกิปตรงนี้ไหมฮะใส่เข้าไปตรงนี้ได้ครับ ฟึบ นี่สวยงามนะฮะและสุดท้ายครับเราจะใส่หมวกอันใหม่ใช้ไล่กว่าเดิมนี่เมื่อกี้มันเป็นหน้าของไอ้ไดเทนเกนถูกไหมฮะนี่แล้วก็พับแล้วก็เอาหมวกใส่เข้าไปเลย เรียบร้อย Ultimate DaiBouken นี่แหละครับร่างสุดยอดของหุ่นยนต์โบเคนเจอร์นะตรงเนี้ยด้วยความที่ว่าตรงขามันเป็นรถนะมันสามารถเลื่อนหน้าเลื่อนหลังแบบนี้ได้นะขยับขยับ มือก็ยังสามารถเอาอาวุธมาใส่ได้อันนี้จำดาบอันแรกได้ไหม <laughs> แล้วก็มันเหน็บไว้นี่เป็นแบบหุ่นยนต์ร่างสุดยอดก็ยังติดอาวุธได้อีกนะฮะ ถือดาบไปเลย ส่วนตัวเราว่าหุ่นนี้สวยมากนะ Ultimate Daiboken เป็นการรวมหุ่น 10 ตัวแบบไม่รกเลยนะครับผมหน้าก็เหมือนของหน้าพระเอกเลยไหมเนี่ยหน้าหัวแดงกับหน้าเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมเขาก็ตั้งใจทำมาล้อกันนั่นแหละนะครับแต่ว่าส่วนตัวพอใจมากชอบมากนะไม่รกเหมือนหุ่นสมัยนี้นะนี่ 10 ตัวนะแต่หุ่นสมัยนี้ 10 ตัวคือแบบดูรกมากก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับหุ่นยนต์ขบวนการนักผจญภัยโบเคนเจอร์ถือว่าเจ๋งมากนะเล่นได้หลากหลายมากๆนะแบบค่อนข้างเจ๋งเลยนะครับถ้าเทียบกับสมัยนั้นนะสมัยนี้มันก็หน้าตามันก็ไม่ได้สวยเหมือนตัวเนี้ยนะครับผมถือว่าเจ๋งมากเข้าใจแล้วว่าทำไมมันขายดีกว่าเกคิเรนเจอร์ที่เป็นสัตว์ทั้งที่สัตว์ควรจะขายดีกว่านะครับแต่ว่าอันนี้ของจริงครับผมเจ๋งมากเจ๋งมากโบเคนเจอร์ถือว่าชอบเลยนะพอได้มาเล่นแล้วแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แค่แบบรถโม่รถตักนะแต่ว่ามันแบบลูกเล่นมันหลากหลายพอสมควรเลยนะครับก็ประมาณนี้ฮะถ้าชอบก็ฝาก subscribe และแชร์นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมติดตามเราใน Facebook YouTube TikTok IG นะฮะ IG ทักมาคุยกันได้ TikTok ก็ ลงแทบทุกวันนะมาเจอกันได้ครับผมบ๊ายบาย เจอกัน เย่